กระดูกสันหลังในเรื่องกายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์ของเราเนี่ยกระดูกสันหลังคือกระดูกแกนของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังเนี่ยจะนับตั้งแต่ส่วนต้นคอลงมาจนถึงส่วนก้น และภายในเนี่ยจะมีไขสันหลังอยู่ในช่อง ซึ่งเจ้าไขสันหลังจะอยู่ในช่องของไขสันหลังอีกทีนึง มันจะลึกและซับซ้อนมาก กระดูกสันหลังนอกจากจะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงที่ปกป้องแกนของไขสันหลังแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อของหลัง และยังเชื่อมต่อกับกะโหลกศีรษะ กระดูกสะบัก กระดูกเชิงกรานที่เราจะเรียกว่า pelvic bone และกระดูกซี่โครงของเราอีกด้วย กระดูกสันหลังในคนปกติจะมี 33 ชิ้น ซึ่งจะจัดจำแนกตามตำแหน่งและรูปร่างลักษณะในส่วนต่างๆได้ดังนี้ ลำดับที่ 1 คือกระดูกสันหลังส่วนคอ หรือที่เราจะเรียกว่า cervical vertebrae ซึ่งจะในกระดูกสันหลังส่วนคอจะมีจำนวนทั้งหมด 7 ชิ้นจะอยู่ในช่วงลำคอ กระดูกสันหลังในส่วนนี้จะทำหน้าที่เป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อและเอ็นที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของลำคอและศีรษะนะคะในส่วนของ cervical ในอันที่ 2 คือกระดูกสันหลังส่วนอกหรือที่เราจะเรียกว่า thoracic ในกระดูกสันหลังในส่วนของอกของเราเนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมด 12 ชิ้นจะอยู่ในส่วนอก ลักษณะพิเศษของเจ้าส่วนของ thoracic คือจะมีจุดเชื่อมต่อไปยังกระดูกซี่โครง ซึ่งเป็นโครงร่างสำคัญของช่องอกซี่โครงที่มันมาคลุมปอดคลุมหัวใจอีกทีหนึ่งของเรานะคะ อันที่ 3 คือกระดูกสันหลังส่วนบั้นเอว ที่เราจะเรียกว่า lumbar lumbar เนี่ยจะมีอยู่ 5 ชิ้นจะอยู่ในช่วงเอว และมีขนาดใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้จะมีขนาดใหญ่มากๆ เพราะว่าเขาจะต้องรองรับน้ำหนักของร่างกายท่อนบน และมีส่วนเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อที่เป็นผนังทางด้านหลังของช่องท้องอีกด้วย จริงๆ แล้วทุกส่วนของกระดูกสันหลังทั้งส่วนคอ cervical ส่วนอก thoracic แล้วก็ส่วนเอว lumbar เนี่ยสำคัญหมด ส่วน cervical จะมี 7 ชิ้น thoracic จะมี 12 ชิ้น แล้วก็เจ้า lumbar จะมีอยู่ 5 ชิ้น แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนล่างของร่างกายตรงส่วนก้นนะคะ เราจะแบ่งเป็นอีก 2 จุดเล็กๆ คือเป็นกระดูกสันหลังในส่วนกระเบนเหน็บ และก็ส่วนก้นกบ ในส่วนกระเบนเหน็บเนี่ยเราจะเรียกกันว่า sacral sacral เนี่ยเดิมเขาจะมี 5 ชิ้น แต่จะเชื่อมรวมกันเป็นชิ้นเดียว และจะต่อกับกระดูกเชิงกราน pelvic bone ซึ่งจะมีช่องเปิด เรียกว่า sacral foramina เป็นทางผ่านของเส้นประสาทที่ไปยังบริเวณเชิงกรานและขา ตรงส่วนนี้สำคัญมาก sacral เดิมจะมี 5 ชิ้น แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยเขาจะเชื่อมรวมกันเป็น 1 ชิ้นนะคะ และหลังจากนั้นเล็กๆลงไปที่เราจะรู้จักกันในนามของกระดูกสันหลังส่วนก้นกบ ส่วนก้นกบเนี่ยตามที่เรียนเขาจะเรียกว่า coccyx นะคะ ในส่วน coccyx เดิมมี 4 ชิ้น สังเกตพวกนี้นะคะ จะมีคำว่าเดิม เพราะว่าตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเขาจะยังไม่เชื่อมต่อกัน แต่พอเราโตขึ้น พอเป็นมนุษย์ที่เป็นเต็มวัย เขาก็จะเชื่อมต่อกันเป็นกระดูกชิ้นเดียว เป็นกระดูกรูปสามเหลี่ยมที่ปลายด้านล่างสุดนะคะ coccyx เดิมจะมี 4 ชิ้น sacral เดิมนะคะจะมี 5 ชิ้น sacral คือในส่วนของกระเบนเหน็บซึ่งอยู่เหนือก้นกบขึ้นไป ในองค์ประกอบของกระดูกสันหลังในแต่ละชิ้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยโครงสร้างของช่องเปิดและแขนงกระดูกที่ยื่นออกมาจากแนวกลาง ซึ่งได้แก่ vertebral body จะเป็นแกนกลางของกระดูกสันหลัง ในส่วนนี้จะมีตัวกระดูกสันหลังเองเนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมต่อกันเป็นชิ้นๆทั่วร่างกายนะคะ ก็ตามจำนวนที่นำแจ้งไว้ตอนที่บอกในครั้งแรกของกายวิภาคคือกระดูกสันหลังส่วนคอจะมีการเชื่อมต่อกันทั้งหมด 7 ชิ้น cervical ส่วนอก thoracic จะมีการเชื่อมต่อเป็นกระดูกนะคะ 12 ชิ้นจะอยู่ในส่วนอก thoracic ส่วนบั้นเอว lumbar จะมีการเชื่อมต่อกันอยู่ 5 ชิ้น ทุกๆส่วนของร่างกายเนี่ยถ้านับว่ากระดูกสันหลังส่วนใหญ่แล้วเวลาที่นำอธิบายผู้ฝึกในกลุ่มท่าโยคะนะคะ กระดูกสันหลังเนี่ยเป็นเสมือนอยู่ครึ่งหนึ่งของตัวร่างกายเรา 50% ในทางกายภาพในสิ่งที่เราเห็น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในตัวกระดูกสันหลังเองเนี่ยจะมีระบบประสาทในส่วนต่างๆที่เชื่อมโยงไปทั่วร่างกายเลย เขาจะเชื่อมไปถึงปลายนิ้วทั้งนิ้วมือและนิ้วเท้าเลย เขาเชื่อมไปทั่วร่างกายเลย ในทางกายภาพ 50% แต่ในทางความเป็นจริงแล้วในทางชีวภาพแล้วนะมองว่าเขา 100% ของร่างกายค่ะ เพราะว่าทุกส่วนเนี่ยเริ่มจากกระดูกสันหลัง แล้วก็ให้เป็นที่น่าดีใจมากๆเลยว่ากลุ่มท่าโยคะส่วนใหญ่ที่เราฝึกเนี่ยเราจะเหมือนเป็นการก้มเอียงแอนบิด แล้วก็ สร้างความยืดหยุ่นให้กระดูกสันหลังของเราแทบทุกท่าเลยนะคะ ดังนั้นเรามาฝึกโยคะกันเถอะค่ะ ฝึกโยคะเนี่ยเป็นการพัฒนาการให้ดีทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจของเราเต็มๆเลยค่ะ